นักลงทุนหลายท่านนะคะก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าอยากจะลงทุนอย่างยั่งยืนแล้วเนี่ยสามารถลงทุนในผลิตภัณฑ์การลงทุนอะไรได้บ้าง หุ้นยั่งยืนก็คือหุ้นของบริษัทจดทะเบียนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมและบรรษัทภิบาลหรือ ESG ควบคู่ในการดำเนินธุรกิจนะคะซึ่งนักลงทุนจะทราบได้อย่างไรว่าหุ้นตัวไหนคือหุ้นที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง ESG ปัจจุบันจึงมีเรเตอร์ที่ทำหน้าที่ในการประเมินการดำเนินงานด้านความยั่งยืนของธุรกิจหลากหลายแห่งนะคะสำหรับในประเทศไทยเองตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ทำการประเมินความยั่งยืนและจัดทำรายชื่อหุ้นยั่งยืนหรือ TSI พร้อมกับพัฒนาดัชนี SET THSI Index นอกเหนือจากนี้ในต่างประเทศเองก็มีการพัฒนาดัชนีในลักษณะคล้ายกันไม่ว่าจะเป็น ดี เจ เอส ไอ หรือ Dow Jones Sustainability Index เอ็ม เอส ซี ไอ ESG Index และ FTSE for Good Index ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่สนใจในกองทุนรวมมากกว่านะคะก็สามารถเลือกกองทุน ESG เพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนของท่านได้ค่ะกองทุนประเภทนี้นะคะนักลงทุนสามารถดูได้จากนโยบายการลงทุนหรือเกณฑ์คัดเลือกหลักทรัพย์เข้าสู่กองทุนนะคะว่ามีการคัดกรองจากผลการดำเนินงานด้าน ESG นะคะซึ่งจากข้อมูลของ Morningstar เนี่ยพบว่าปัจจุบันมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวมด้าน ESG เนี่ยมากถึง สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจากกองทุน สี่พันเก้าร้อย กว่าแห่งทั่วโลกซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตราสารหนี้ด้านความยั่งยืนนะคะก็คือตราสารหนี้ที่นำเงินทุนที่ระดมได้ไปใช้ในโครงการด้านสังคมหรือสิ่งแวดล้อมนะคะจะมีสามประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือตราสารหนี้เพื่อสิ่งแวดล้อมหรือ Green Bond เป็นตราสารหนี้ที่นำเงินทุนที่ระดมได้ไปใช้ในโครงการที่ช่วยเหลือด้านสิ่งแวดล้อมส่วนตราสารหนี้ประเภทที่สองคือ Social Bond หรือตราสารหนี้เพื่อสังคมนะคะเป็นตราสารหนี้เพื่อพัฒนาสังคมที่มุ่งเน้นเรื่องการนำเงินทุนที่ระดมได้ไปใช้ในโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือประเภทสุดท้ายคือ Sustainability Bond หรือตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนเป็นตราสารหนี้ประเภทที่นำเงินทุนที่ระดมได้ไปใช้ในประโยชน์ทั้งทางด้านสังคมและด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่กันจากข้อมูลของ Climate Bonds Initiative พบว่าในปี สองพันยี่สิบ มี Green Social และ Sustainability Bond มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบเก้า เป็นเท่าตัวซึ่งทั้งหมดนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงเทรนด์ความสนใจในการลงทุนอย่างยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นหุ้น ESG กองทุนรวมหุ้น ESG หรือตราสารหนี้ด้าน ESG ซึ่งนักลงทุนสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ